โน่นไงเนี่ย เนี่ยเด้ ทำงานได้ทั้งวันเลยนั่นแหละ มีกำลังใจ
สบายดีนะแม่ลูก พี่บูก็หาปลาก่อน
สบายดีไหม สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่หนาสวัสดีป่ายง
บอกปลาลูกนะแม่อิหล่าสิไปใส่
ไปห้องนี้กันแล้วป่ายง
เบิ่งรุ่นไปพาป้าปัญญาได้นอนนี่ เทียบเลย
อองดีๆด้วยถงเห็ดอองเอาดีๆด้วย
เอา สะพายเป้ข้างหลัง สายสักถูกยับ
บอพอดี
คือครับเนาะ
อ่ะก่อนจะไปทำยังไง
เกิดกับสุดเนาะ
กับป๊าป๋า
ก่อนจะไปกับป้าทำไง กำลังใจฟอดสิ เอามาให้ป้าน้ำหน่อยสิก่อน
บาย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 ป้าลุงเฮ้ย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายดีๆนะ
ไป ยัง
บ๊ายบาย
อิหล่าแต่งตัวถาไทย หาบูม
ไปแล้ว
ห้องอันบูมดูไปห้องดู บูมแล้วละบ่สะไป ถูกบูมอยู่ปู สวยแล้ว <laughs> เอาน้องจนสวยพี่น้องเลยเอาน้องบอสอิหล่าไปเฮียนอิหล่าได้โต้ยังเนี่ยแหละ เอาว่าให้ป้าลุงพังดูก็ยัง
กขอค่ะ
ก็ยัง
ก ขอค่ะ
กอไก่
ขอไก่
ขอยัง
อาก็เว้ย ยอยู
ยอยัว
ตาจะ
จอจอก
ชาเชื้อ
สอ สอเสือซอ
ชาเชื้อ
ซอได้สะ
ชาเชื้อ
สอนะเสือซอนะยัง
ชอช่าง
ดอ
ดอเด็ก
ตอ
ตอตา
ถอ
ทอถุง
ท่อ
ทุ่ง
งอ
ยอยู
ดอ
ยา
<laughs> ตอตาทอถุงทอถุงดอเด็กตอตางูมากคือเก่า นอ
นก
มอ
มา
บอก่อนบอ
บา
บอหยัง
บอบา
บอแบ
บอแม่
ปอปลา
บอบา
มอแมว
มาแมว
<laughs> พอพอหยัง
บอฝน
พอเพิง พอเพิง
หาหง
ฝอ
หา
ฟอผล
สองฝน
พ่อหยัง
พ่อ ผู้
พอภู
พ่อผู้
ฟออีกแล้วจ้ะ
พ่อผู้
พอไฟ
พ่อไว้ มอแมว
ลอลิง
งอยิง
ยอ
ยอยายอยาคัน
อ
ออยา
อหยัง
ออยาคัน
อโอ
เออ
ฮอ
ฮา
ฮอหยังลูก นี่อีหลาจับอยู่ห่อหยัง
นี่บ่
อีหลาอยู่นอนคู่มือห่อหยัง อีหลานอนคู่มือนี่นะนี่เขาเอิดหยังนี่ ห่อหยัง
ห่อเฮือน
โอ้ยพาสิคิดออก
ห่อเฮือนเด้ อย่าเยอะห่อเฮือน
อีหลาลืมย่อห่อเฮือนตัวเองอยู่คู่มือยังสิลืม
ห่อเฮือนมันก็ห่อเฮือนข้างน้อยมันก็ห่อเฮือนเนาะ
เดี๋ยวลูกสาวหากะสิแต่งโตพี่น้อง
ไม่ใช่อย่าบอกจะตี
ไอ้อาเบิ่งน้ำตี
แต่คนโกรธอย่า
โกรธหยัง
มีแต่คนโกรธอย่า
เป็นหยังยังโกรธ
โกรธนี่
อีหลาไปเห็นหยังให้เขาโกรธ
อุ้ยเขากะโกรธเองเขาบอกเป็นเพื่อนเนี่ยนะเขากะโกรธเองเขาบอกเป็นเพื่อนเนี่ยเขาบอกเป็นเพื่อนเนี่ยเขากะโกรธอย่า
ก็บ่ เป็นหยังจังบ่เป็นเพื่อนลูก
เขาเป็นเพื่อนเนี่ย
แบบ
ทำเลย
<laughs> ใหญ่มากเลยสบายดีป้าลุงแล้วลูก
สบายดีพี่น้อง
ดีพี่แยง
สวัสดีพี่น้อง
สองสามคำเอายังไปติดเกียนนับเงี้ยนนับเงี้ยนดัง
ติดจิ้ว
ติดซิวบ่แม่นบ่มันติด
ติดจิ้ว
เอื้อยติดเอลีบ่
ติดนี่ไง
หรือว่าตาแม่บ่เห็นหุ่งตาแม่บ่ดีบ่มันติดอลีบ่ไปเบิ่ง หันมาดูเลย ใส่ โอ้อันเนี้ยติดหนา ติดหนาติดตา อีลาบ๊ายบายลูก
ดังดี
นางดี
โอ้ยใหญ่ได้มันดีกว่า
ๆสอบเก่งกันในสองคนนี้ ยับข่าวดีๆ บางเรื่องอยากหาเอื้อยยับข่าวไปหานะ ยับข่าวมาอีก
มันต้องรถ
ไปแล้วอิหล่าไปโรงเรียนอีกแล้วเพิ่นว่าม่วนพี่น้อง ม่วนก็อยู่เฮือนเพิ่นว่า ตะกี้นะไปโรงเรียนมิตรหายแต่2 ปีนี้คือหลังเนาะ ไปปีทำอิฐกับมือเดียวหาวไปแล้วกับ บ่ไป ปีที่สองมากับไปมือเดียว ปีนี้ไปหลายเนาะอ้ายเนาะเพิ่นคือสิม่วนแล้วเนาะ
ม่วนแล้ว มีหนองเด้
มานี่ก็สิปิดคลิปพี่น้อง
ตะกี้มีแต่ป้าเป็นเฝ้า
แล้วก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามนะพี่น้องเด้อ บายดี
สบายดี เนี่ย
หนบสองมือ หนบยังมือเดียว
เอาสบายดี นี่นะนี่นะมือ กด
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน สบายดี FC อยู่ละสบายดี FC น้องบูมน้องบาน้องบอส บ่มีหยังพี่น้อง ดื้อหลาย ถึงตอนเหงานอนตอนนี้พี่น้อง บ่ยอมอยู่ยอมนอนบ่จนเหงานอนบ่ ดื้อแห้งพี่น้อง ทั้งดื้อทั้งซนเลย เบิ้งพี่น้อง อยากเล่นพูน ขนาดเหงานอนยังง่วงหันง่วงหนีอยู่ <laughs> อยากหัวดิ <laughs> เหงานอนยังยิ้ม <laughs> โอ้ย เหงานอนแห้งเลย โอ้ยนอนจากคนหูนอนนอนนอน โอ้ยเหงานอน เอ้ยเอ้ย ไหวบ่เนาะ ไหวบ่ ไหวบ่เนาะ อีลาพอลงอย่าเสียงน่ะละ มาเด้อมาเด้อส่องอีหลาเด้อนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีป่ายง
โอ้ยซบอีหลาเป็นยังนะ บ่ซบเป็นยัง
ยังบ่
ซบเป็นยังคือบาด บ่ฮู้ว่าจังได
บ่ฮู้ให้น้องเอาให้
เหงานอนเห็นบ่เห็นอยู่บ่เนาะเหงานอน อย่ากอดน้องน้องมุนวัดนะ <laughs> ไว้บ่น้อง
มันก็มีแตงโม
นั่น
แตงโมมาให้อ่ะ
เช็ดอาลาดบัดนี้
แม่ไม่เอาแตงโมมาให้อ่ะ ไม่เอาแตงโมมาให้อ่ะ
พี่น้องเอ้ยรับค่า ขาได้บัดนี้ โอ้
แม่ไม่เอาแตงโมมาให้อ่ะ แม่
รับค่าขาบัดนี้ อ้าว กำลังสิรับปลาไปตัดเล็ก ปลาตัดเล็กโผล่ขึ้นมาอีกอ้าวสลบต่อ <laughs> อย่ามาจวดน้องอ้าวโผล่ขึ้นมา
อยากจอดหนู
นี่
เดี๋ยวได้จอด
ขานี่เซ็ตบัด